สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูออมมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆฟังกันนะคะ เป็นนิทานประกอบหน่วยการเรียนรู้เรื่อง วันสารทเดือน10ค่ะเด็กๆ นิทานมีชื่อว่า ต้นฉบับไปวัดสงบจัง เรื่องโดยพี่กุจจี รูป พี่สุกิจัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ วันนี้วันพระ พ่อแม่จะพาไปวัด ต้องตื่นนอนแต่เช้า เตรียมกับข้าวมื้อนี้มีนัด ต้นฉบับช่วยเป็นลูกมือ ช่วยยกช่วยถือ ไม่มีฟุดฟัด พ่อเป็นคนหุงข้าว แม่ทอดไข่ดาวกลิ่นหอมชะมัด เสร็จแล้วต่อด้วยไข่ตุ๋น กลิ่นหอมกรุ่นไม่แพ้ข้าวผัด หม้อนั้นเป็นไข่พะโล้ต้นฉบับร้องโอ้โหไข่สารพัด แม่บอกไข่มีคุณค่าไข่เยี่ยวม้าค่อนข้างรสจัด ไข่เจียวไข่ลูกเขยมีเวลาก่อนลูกเอ๋ยจะสอนลูกฝึกหัด ในที่สุดอาหารฝีมือแม่ ก็เข้าไปแช่อยู่ในปิ่นโตแออัด หลังจากอาบน้ำแต่งตัว ทั้งครอบครัวก็นั่งรถไปวัด ผู้คนต่างสงบเสงี่ยมเข้าแถวเตรียมอยู่หน้าศาลาสงัด คนรวยคนจนคนพิการมีสิทธิ์เท่ากันต่อแถวเคร่งครัด พ่อบอกต่อแถวเพื่อใส่ข้าวอาหารค่อยเอาไปถวายในศาลาวัด ต้นฉบับนั่งพนมมือข้างพ่อแม่ อิ่มใจแท้ๆเมื่อได้ทำบุญใส่บาตร ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เข้าไปในศาลากราบพระสามคราถือปฏิบัติ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้นฉบับก้มลงก้มกราบพื้นวัด ถวายอาหารแล้วรับศีลรับพร พระพรมน้ำมนต์ให้คลายร้อนคลายอึดอัด ให้จิตใจอยู่เย็นเป็นสุข พักความสนุกมาพบความสงบสุขชัดๆ กราบลาพระแล้วออกจากศาลาไปให้อาหารปลา ในบึงข้างวัด ต้นฉบับโยนเศษขนมปัง อิ่มเอมใจจังได้เห็นปลาสะบัด แม่บอกในวัดร่มรื่น มีไม้ยืนต้นทำให้ลมโชยพัด ลมเย็นมือเย็นใจเย็น เท่านี้ลูกก็เป็นคนมีธรรมะของวัด พุทธ คริสต์ อิสลาม สอนให้คนทำดี เราต่างมีชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานจบแล้ว เด็กๆที่เป็นชาวพุทธอย่าลืมไปวัดทำความดีแบบต้นฉบับกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ